สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแหมไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นก็ได้
ตื่นสายนะ
ครับ
น้องอยู่ที่ Biz Town นะครับของ AP เนี่ยเห็นไหมขึ้นไปดูข้างบนมี
ค่ะ
ข้างบน
ความรู้สึกเหมือนบ้านไหม
นอนหลับนะครับหลับจริงครับ
ข้างบนเป็นห้องนอนเลยค่ะพี่ตุ้มพอลงมาข้างล่าง
สองห้องนอนใช่ไหม
อือฮึ
รู้สึกเป็นที่ทำงานเลยค่ะ
ตรงนี้เป็นส่วนออฟฟิศใช่ครับแล้วดูบรรยากาศของออฟฟิศสิเห็นไหมเหมือนออฟฟิศที่อยู่ในย่านใจกลางเมืองเลยใช่ไหมครับ
อืม ใช่
ดีไซน์เก๋มากเลยค่ะพี่ตุ้ม
อือฮึ
โดยเฉพาะที่ผนังนี่พี่อยากให้ดูก่อนดูการตกแต่งของผนังตรงนี้เนี่ยจะมีส่วนช่วยมากเลยว่าบ้านกับออฟฟิศเนี่ยให้มีส่วนเชื่อมกัน โดยการใช้ไม้นี่เองนะครับใช้ไม้เนี่ยกรุที่ผนังเป็นวีเนียร์ไม้นะครับ
อือฮึ
ค่ะ
ทำให้เป็นสีเข้มนิดนึงจะได้ดูเท่ขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ใช้ลักษณะของสแตนเลสที่เขาเรียกว่า mirror เหมือนเงาของกระจกนะครับ
ครับ
ติดลงไปเพื่อให้มันเกิดมิติของผนังนี้ทำให้ผนังของมันเนี่ยมันดูมีมิติแล้วมันดูลึกเข้าไปอีกนะครับ
อ๋อ ใช่
ค่ะ
ตัวนี้เป็นส่วนแรกที่อยากไปดูนะครับมาส่วนที่2ไป
ครับ
อืม
ดูในห้องประชุมครับคราวนี้มาดูบรรยากาศห้องประชุมกันบ้างครับ
ครับ
เป็นยังไง
โอ้โฮ
โอ้โห
ไวท์บอร์ดขนาดใหญ่ใช่ไหม
ดูเหมือนออฟฟิศจริงจังเลยนะเพราะว่ามี
ค่ะ
ใช่
สไตล์
โปร่งโล่งมากเลยนะคะพี่ตุ้ม
ใช่ครับโดยปกติออฟฟิศในเมืองเนี่ยนะครับเราก็จะมีหน้าต่างกว้างๆแล้วมองเห็นตึกใช่ไหมครับแล้วดู
ครับ ใช่
ค่ะ
feeling อย่างนี้สิเห็นไหม
อือหื
โอ้โฮเห็นที่โล่ง
มาดูลูกเล่นกันนิดนึงครับตรง
อค่ะ
ๆยังไงครับ
นี้ครับ ใช้อะคริลิกนะครับสีขาวนะครับชนิดพิเศษที่เราสามารถเขียนเป็นไวท์บอร์ดได้
ค่ะ อือ
อือฮึ
ตรงนี้ก็สามารถเขียนแล้วก็ลบออกได้ง่ายนะครับแต่ที่อยากจะแนะนำก็คือว่าเมื่อเราทำสูงนั้นขึ้นไปนะครับบนฝ้าเพดานเลยซ่อนไฟไว้ด้วยนะครับ
หือ อ๋อ ค่ะ อืม
ครับ
แล้วก็พันตามมาตรงฝ้าเพดานตรงบริเวณนี้ด้วย
อื้อฮือ
นี่อีคิวเขียนตรงนี้เลย
ไม่ถึงอะ
<laughs> มองไม่เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นลูกเล่นในการออกแบบนะครับจะทำให้ฝ้าเพดานเนี่ยดูสูงขึ้นกว่าความเป็นจริงนะครับจำไว้ในการตกแต่งได้นะ
ค่ะ
อื
ครับ
อืม
มคิดง่ายๆนะ
เรียกได้ว่าเป็นโฮมออฟฟิศนะคะที่เก๋ทั้งดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเลยนะคะ
ครับ ใช่
ครับใช่
เราอยู่ที่โฮมออฟฟิศแบบนี้นะคะพี่ตุ้มเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งที่ทำงานแบบนี้นะ
อือฮึ
ครับ
คะนี่เลยตูนว่านะของต้องมีเยอะมากๆแน่ๆเลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะตูนก็จะมีเทคนิคดีๆนะคะในการที่จะจัดของที่มีเยอะเหล่านี้
เชิญ
ครับ
ให้ดูเป็นระเบียบแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้น
ได้เลย
จาก L Decoration นั่นเอง